ตามทุ่งนา
เหมือนหนูเลย
ตรงนั้นมันเป็นทุ่งกว้าง
เหมือนหนูเลย
ข้าวเขียวขจีสวยงาม
เหมือนหนูเลย
อาจารย์ก็มองไปตามทุ่งหญ้า
เหมือนหนูเลย
เห็นควายตัวหนึ่ง
เหมือนหนูเลย
เอ้าพูดหรือยังลูกพูดแล้วเหรอเหมือนกันขนาดนั้นเนี่ย <laughs> นับ1 2 3เนี่ย1 2 3
1 2 3
ต่อกลอนไหมเขามีกลอนให้ต่อไหมใช่ไหม1 2 3มา
ขึ้นบก
เด็กทุกวันนี้เก่งๆ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้7 8 9น้องอะไรนะ7 8 9น้องนกคิดถึงใครพระอาจารย์ต่อให้10รู้ไหมพระอาจารย์คิดถึงน้องกิฟ เขาไม่ลงตัวเองนะงงเลย ใช่ไหมชอบกลอนหรือเปล่า วัยรุ่นทุกวันนี้เขามีกลอนเยอะมาก เคยเห็นกลอนไหมปีก่อนพระอาจารย์มาเห็นกลอนในโรงเรียนเธอเขียนไว้ในห้องน้ำสักวามานั่งขี้ให้ดีหน่อย ใครไม่รู้ไปเขียนไว้ในห้องน้ำพระอาจารย์ไปนั่งกำลังจะเบ่งไม่ออกเลย สักวามานั่งขี้ให้ดีหน่อยเธอไปเขียนไว้หรือเปล่าไม่รู้ ค่อยๆปล่อยบรรจงให้ลงถังครับ กินน้อยขี้น้อยพึงระวังขี้เต็มถังล้างยากลำบากเอ่ย พอลงเอ่ยเพราะ เคยเขียนไหม ไม่เคยเหรอโอ้ตายแล้วเอาเขียนผมให้น้องเขาหน่อยอุตส่าห์ยืนขึ้นเป็นคนที่น่ารักวางไว้ เธอจะเอากลับบ้านก็ได้นะครับไม่เป็นไรของโรงเรียน น้องนุกน้องกิฟแสดงว่าพวกเรานี่ เหลืออีกคนหนึ่งนั่งเก็บฟันให้ดีลูกอย่ายื่นฟันมา พระอาจารย์เป็นคนที่ไม่ชอบคนที่หลับหน้า โอ้ ใช่ไหม ไหน1/1ยกมือได้1/1ปีก่อน1/6พระอาจารย์ไม่ได้สอนอุ้ยงอนตุ้มป่องเลย เวลาพระอาจารย์เดินผ่านหน้าห้องเขาทีไรมีอยู่คนหนึ่งตัวผอมๆนะครับตอนนี้ขึ้นม.2 ม.ไหนแล้วตัวผอมมากประมาณ ผอมมาก เดินผ่านก็จะทำหน้าใส่พระอาจารย์เชี่ยเชี่ย อะไรวะเชี่ยเชี่ยคืออะไร เอาคุยกับพระเวลาคุยกับพระต้องพนมมือหน่อย ปล่อยพระอาจารย์คุยอยู่คนเดียวถือไม้ด้วย ดีพระอาจารย์ไม่พนมมือสเจริญพรลูกศิษย์ คุยกับพระมันต้องรู้ใช่ไหมพระอาจารย์พลพัฒน์สอนมาอยู่ประถมมาเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าขึ้นห้องพระบ่อยใช่ไหม ขึ้นห้องพระบ่อยต้องมีคำพูดอะไรที่มันต้องพูดได้กับพระใช่ไหม นะง่ายๆ basic พระกินเรียกอะไรพระกิน ฉันเอาฉันก็ฉันเธอก็เธอ เหรอ พระกินเรียก อ๋อ พระนอนเรียก อู้เก่งไว้ข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่ฟันยื่นอย่างเดียวนะคะเก่ง แรงค่ะแรง พระนอนเรียก อ๋อพระป่วยเรียก พระตายเรียก พระตายโหงเรียก มรณะโหงโอ้น้องกีเบ้ แต่นั้นพวกเราอยู่โรงเรียนใกล้วัดเราต้องรู้จักแต่ก่อนอยู่ใกล้วัดมากนะครับกำแพงติดกันเลยวัดอะไรครับรู้จักไหม วัดอะไร วัดพระคีนีเหรอครับกำแพงติดกันเลยเหรอครับอาจารย์ กำแพงติดกับวัดพระคีนีเลยเหรอครับ โอ้บรรยากาศดีมากมองออกไปหน้าต่างเห็นปล่องควันสวยงาม อาเมนเลยนะ เอานึกว่าเป็นบ้านทรงยุโรปนะครับมีปล่องควันจุด ไฟกันหนาวอยู่ข้างในนะครับ พอวันดีคืนดีเห็นควันออกโอ้นึกว่าใครจุดไฟผิงบรรยากาศหนาวด้วยแบบ ใช่ไหมนึกว่าเตาผิงไฟอยู่ในบ้าน โรงเรียนของเรากำแพงติดกับวัดเคยติดกับวัดวัดหนึ่งวัดอะไรใครตอบได้ วัดเขมาภิรตารามนะครับย้ายมาไกลมากคุณครู โรงเรียนเราอยู่ตรงไหนครับแต่ก่อนใครรู้ ฝั่งนู้นอยู่ตรงไหนครับฝั่งดุสิตติดกับวัดอะไร วัดอะไรคะ วัดปราสาท พระอยู่ในวัดนั้นคงอย่าทิ้งต้องกันหน้าดูนะ วัดปราสาท มีไหม วัดอะไรใครตอบได้ แปลรางวัลกับพระอาจารย์กรพัฒน์นะ วัดราชผาติการามโอ้เก่งนะครับไม่ใช่ฟันยื่นธรรมดานะครับ ชื่ออะไรเธอ ชนอากาศไม่อยากจำชื่อจริงเอาชื่อเล่น ฮะเจน เจน ตั้งชื่อไม่ดูหน้าตาเลย แซวเล่นนะครับเขาเป็นคนน่ารักแก่ตาย น่ารักจะตายนะครับ เขาเป็นคนสวยระยะ100 เมตรนะครับ น้องเจนใช่ไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพยายามเปิดสื่อไทยประกันชีวิตให้ดูดีป่ะ อยากดูไหม ล่าสุดนี้อุ้ยน่ารักมาก ร้องไห้เลยใช่ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดก็ร้องไห้ เรามีเวลาเท่าไหร่นะครับเนี่ย อีก30 นาทีได้ไหม เอายืดตัวให้ตรงก่อนยืดตัวให้ ตรงมานั่งท่าอะไรครับท่าเทพธิดา นั่งท่าขัดสมาธิได้ไงผู้หญิงใส่กระโปรงโอ้โหเดี๋ยวฟ้าร้องฟ้าผ่าเปี้ยงลงมานี่ทำไงลูก เอานั่งท่าอะไรท่าดีๆหน่อย วันนี้พยายามเป็นเมื่อวานนี้เป็นไข้ขึ้นสูงมากนะครับกลัวมานี่กลัวจะรับพุทธมามิกาพวกเธอไม่ได้ ปวดตรงนี้มากเลยปวด คนรู้สึกเป็นไข้จะรู้สึกปวดไหมปวดตรงขอบตาใช่ไหม ปวดแล้วก็ปากแห้งคอแห้ง ตัวสั่นเมื่อวานนี้ไข้หวัดใหญ่ชัวร์เลย เดินผ่านคลินิกหายเลยครับ ได้กลิ่นยาที่หมอกำลังทำยาอยู่นะได้กลิ่นปุ๊บหายเลยเมื่อวานเนี่ย ตื่นเช้ามาได้ นึกว่าจะป่วยแล้วถ้าป่วยนี่มาไม่ได้ นะไม่เห็นหน้าน้องเจนส์นะครับ รีเจนซี่บลันดีไทย ใช่ไหมหน้าตาเนี่ยเป็นดาราได้เลยเนี่ยเป็นดาราไหมพระอาจารย์รู้จักบริษัทสหมงคลฟิล์มอยู่ เอา เขาไม่จ้างนะครับไปหัวเราะเนี่ย เขาไม่เอาดาราที่หัวเราะเก่ง แล้วก็ติงตองไม่เอา เอาไหม ไปเป็นดาราไหมนี่เขาถามหานางเอกอยู่ รู้ทันอีก นางเอกเรื่องคนหรือนี่ พระเอกมีแล้ว เอาไหมเรื่องที่สองก็นี่หรือคน หานางเอกยังไม่ได้อยู่เรื่องที่สามคนไม่ใช่คน มีแต่หนังสุดยอดมากเลย เรื่องที่สี่หนังรักโรแมนติกด้วยนะเอาไหมไปแสดงแทนพอลล่าด้วยพระเอกนอนรออยู่บนรถพบรักบนรถปเต็กตึง เขาหานางเอกอยู่ <laughs> เอาไหมเอาน้องเจนไปเป็นนางเอกเนาะ พบรักบนรถโปเต็กตึงอย่างเงี้ยนะครับหรือล่าสุดก็เทพธิดาตกสวรรค์อย่างเงี้ย <laughs> โอ้ ขำที่เพื่อนเขาขำนี่แหละฮะ เนาะเอาไหม ทุกวันนี้คนเราเอาพนมมือขึ้นก่อนดูก่อน เมื่อกี้ลืมดูการพนมมือพนมมือเองกับให้สับเปลือจับพนมมือไหนดีกันลูก สวดมนต์เองกับนอนให้พระสวดให้ไหนเดียวกันนะ เปรียบเทียบให้ดีนะฮะไปวัดเองกับเข้าหาไปวัดไหนเดียวกันนะ เหรอ ทำบุญเองกับเขาทำบุญให้ไหนเดียวกันนะ และไหนดีกว่า ทำเองใช่ไหมครับอย่าให้เขาทำให้นะพนมมือนี่อย่าให้พระอาจารย์เขาจับพนมมือให้นะครับมัดตาสักเรียบร้อยเอาดอกบัวไว้ ไปเจอกันบนรถปอเต็กตึงนะครับ แฟนเธอนอนอ่านหนังสือพิมพ์รอห่มผ้าขาวเรียบร้อย คนในทุกวันนี้ไม่ค่อยเข้าวัดพวกเราเข้าวัดบ่อยไหมเนี่ย ไปอะไรครับไปขโมยรองเท้าพระ เวลามีเทศกาลใช่ไหมครับ เคยไปเที่ยวงานวัดไหมครับวัดไหนมีงานวัดบ้างแถวนี้วัดนี่วัดพานุรังสีเคยไปไหม ไปเป็นสาวน้อยตกน้ำก็ได้นะครับไปนั่งให้เขาปลา ตกน้ำเล่นๆเขาเห็นหน้าน้องกิ๊ฟเขาก็เดินหนีแล้ว ยิ่งเห็นหน้าน้องนุกโอ้ยตายน้ำในอ่างกระเพื่อมแตกกระจาย ถ้าตกลงไปทีนึง เขาขี้เกียจเติมน้ำนะครับ ถ้าน้องกิ๊บตกลงไปก็จะจำธรรมดาแต่ถ้าน้องนุกตู นะครับ น้ำหมดอ่างเลย นะใช่ไหม ต้องดูบุคลิกคนนะจะเอาไปเป็นสาวน้อยนะ ใช่ไหมเคยไปดูไหม งานวัดทุกวันนี้เขาต้องจัดงานอะไรให้อยู่ในวัดเพื่อคนจะได้เข้าวัดคนมันไม่ค่อยเข้าวัดกันทุกวันนี้ใช่ไหมครับ วัดต้องสร้างโปรโมชั่นพิเศษขึ้นมาเรียกคนเข้าวัดเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะเสนอท่านหลวงพ่อเนี่ยทำป้ายวัดพระอาจารย์กำลังพัฒนาอยู่พอดีเดี๋ยวจะขึ้นป้ายใหญ่ๆเลยเชิญชวนคนเข้าวัด สร้างเมรุขึ้นก็ขึ้นเลยซื้อโลงใหญ่แถมโลงเล็ก ฝาโลงใช้แล้วกรุณาอย่าทิ้งเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนส่งมาชิงโชค ขึ้นป้ายใหญ่ๆเลยรางวัลที่ท่านจะได้รับเผาหนึ่งศพแถมอีกหนึ่งศพ เอาไหมคะ เอาไหม เอ้าเขายังมีอะไรที่มันพิเศษที่ศาสนาคริสต์เวลาเขาแต่งงานในโบสถ์เขาโยนดอกไม้ข้ามหัว คนไหนรับได้ก็ แต่งงานคู่ต่อไป เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะทำโยนดอกไม้จันทร์วันเผานะครับ โอ้ดูซิจะมีคนไหนกล้ารับบ้าง รับปุ๊บมึงตายคนต่อไป <laughs> เอาไหมเอาอย่างนั้นนะลูกนะ เฮ้ยต้องวัดกับเซเว่นไม่ต่างกันอะไรเนี่ยใช่ไหมล่ะเปิด24 ชั่วโมงเหมือนกันเนี่ยต้องทำอะไรมันมีโปรโมชั่นหน่อย ต่างกันอยู่แค่ตรงที่ว่าไปซื้อของที่เซเว่นเขาจะมี รับซาลาเปาขนม